สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ ฟ ซี ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับผม ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในคลิปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับก็เป็นเลขเด่นตารางนะครับผม ก็งวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เป็น งวดของประจำวันจันทร์นะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆเนาะก็น่าจะได้รับชมกันแล้วเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆกันก่อนนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับตารางนี้ถือว่า ถือว่ามานะครับถือว่ามาหมดเลยนะครับเนาะ ก็มี สี่สิบเนาะห้าแปด แล้วก็ ห้าสิบ นะครับก็แตกแตกหกตัวเลยนะครับเนาะไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้ จับไปเป็นแนวทางหรือเปล่าไม่มาแค่เลขสองกับเลขสามนะครับ ศูนย์นี้ก็มานะครับ ห้านี้ก็มา สี่ก็มา แปดก็มานะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่หยิบตัวเลขไปเป็นแนวทางเนาะส่วน วิ่งลูดฟันก็มานะครับให้เด่นศูนย์ไปนะครับเนาะให้เด่นศูนย์ไปก็มานะครับ แล้วก็ในเลขชุดตัวเด่นนี้ ตัวเน้นนะครับมาในฝั่งของพี่น้องสปป.ลาวนะครับส่วนตัวรองมาในเลขสามตัวนะครับ ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับแต่ว่าเป็นตัวเน้นหมดเลยนะครับถ้าใครตามตัวเน้นผมนี่ก็น่าจะมีโชคลาภกันนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับขาดแต่ ขาดแต่ห้าแปดนะครับผมไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆพลาดได้ไงก็ไม่รู้ นะครับพลาดได้ไงห้าแปดนะครับ จับแปดสี่เนาะแปดสาม แปดศูนย์ สองแปดแต่พลาดห้าแปด อืมเสียดายเสียดายมากๆนะครับถ้างั้นก็มาปังๆ ทั้ง ทั้งหกตัวเลยนะครับเนาะเสียดายนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อนะครับสำหรับวันงวดนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับ รับชมแล้วตัวเลข ไม่ถูกใจนะครับก็ไม่ต้องตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ว่ากันนะครับแค่พี่ๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันก็ดีใจแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับเลขเด่นตาราง ลืมไปว่าจะบอกเดี๋ยวขอพูดก่อนลืมไปพี่ๆก็คือว่า วันเมื่อเช้านี้ผมไปทำบุญนะครับทำบุญไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ แล้วก็ทำบุญทำบุญถวายเขาเรียกว่าชุดชุดชุดพานเนาะพานนะครับชุดละร้อยเนาะนะครับก็มีเลขหางหางบรรทัดนะครับก็ตรง ตรงในแนวทาง ที่ผมให้ไปในสูตรแรกนะครับ นะครับผมแต่ว่าผมขอในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแต่ว่าตัวเลขนะตรงนะครับตรง ตรงกันเลยแล้วก็ส่วน เลขปิงปองนะครับในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับค่ำๆนะครับเดี๋ยวจะลงให้รับชมนะครับก็คือ เลขปิงปองนี้ผมขอไอ้ไข่นะครับก็ตรงอีกนะครับพี่ๆนะครับมันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมนะครับเนาะ ส่วนเลขตารางนะครับ เลขตารางในงวดนี้ผมให้ไปที่ หกนะครับ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แล้วก็ สามนะครับพี่ๆ ก็มีสาม หนึ่ง เก้า หก ห้า เจ็ดนะครับก็หกตัวเนาะนะครับสำหรับเลขเด่นตารางในงวดนี้ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็ลองจับคู่ในตารางได้นะครับเหมือนอย่างงวดที่แล้วห้าแปดผมก็ไม่ได้จับให้นะครับก็มานะครับพี่ๆสำหรับเลขชุดหกตัวนะครับผมก็จะมี หก ห้า หก หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับผม หก ห้า หก หก หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับผม ปากกาก็จะหมดนะครับพี่ๆถ้าไม่ชัดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนสองตัวนะครับสองตัวเด่นนะครับผมก็จะมี หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด หก สาม หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง สามเก้า เก้าห้า แล้วก็หกหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่าเนาะนะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ สำหรับสามตัวที่ผมชอบนะครับก็จะเป็น หกห้าหก แล้วก็ หกหนึ่งเก้า นะครับ ย้ำนะครับที่ผมเน้นให้นี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับใครชอบก็ตามนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับพี่ๆแล้วก็จะมี หนึ่งเก้า ห้าหก เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง ส่วนชุดรองนะครับชุดรองก็จะเป็น เก้าห้า แล้วก็ สามหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องตามตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้นะครับพี่ๆลองพิจารณาคู่อื่นก็ได้นะครับถ้าพี่ๆชอบเนาะนะครับหรือว่าใครชอบตามที่ผมเน้นให้ก็ตามได้นะครับผม ส่วนเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆในงวดนี้ เลขเด่นตาราง ในงวดนี้ ผมชอบนะครับ ผมชอบ หกนะครับ ผมชอบหก หนึ่งกับเก้านี้ชอบพอๆกันนะครับ ผมให้ไปที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับพี่ๆผมให้ไปที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับใครไม่ชอบ หนึ่งก็ลองพิจารณาเก้านะครับเนาะนะครับ ส่วนที่จะฟันให้นะครับ ฟันวิ่งลูดนะครับสลับสายวิ่งลูดเนาะนะครับ ผมคิดว่า ในงวดนี้นะครับผมให้ไปที่หกนะครับ สำหรับสายวิ่งลูดนะครับผมก็ฝากไว้พิจารณานะครับหรือว่าจะกลับหัวเป็นเก้าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวในโค้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้มาปังๆเน้นๆนะครับเนาะขอให้มาปังๆเน้นๆนะครับผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆเข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับเข้ามาสองงวดติดแล้วงวดนี้อาจจะหลุดหรือว่าอาจจะปังกว่าเดิมก็ไม่รู้นะครับก็รอติดตามรับชม สองทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาถ้าเกิดผมขึ้นไลฟ์สดก็แปลว่า แนวทางน่าจะมา ถ้าผมไม่ขึ้นไลฟ์สดก็แปลว่าแนวทางไม่น่าจะมาครับผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับทุกๆทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ